นี่คือเป้าของเราเพราะฉะนั้นผู้โชคดี4คนอยู่ไหนครับ4คนอยู่ไหนเอ่ยมาเลยมาเลยมาเลย
우리 럭키 팬 들 네 분.
น้องๆทั้งหมด4คนนี้ จะได้กระสุนจากพี่คนละ5นัด หนูเคยไปงานวัดไหม โอเค หนูจะได้กระสุนจากพี่5นัด หนูต้องยิงหัวใจให้หล่นมากที่สุด ฟังพี่อยู่หรือเปล่า หนูต้องยิงหัวใจให้หล่นมากที่สุดใครหล่นมากที่สุดคือผู้ชนะในเกมนี้เคยเล่นเกมยิงปืนไหม ไปงานวัดบ่อยไหม สรุปว่าหนูไปหรือหนูไม่ได้ไป อ๋อหนูไปหนูตาต้องมองพี่นะโอเค5นัดมอบปืนครับ
자
เดี๋ยว เราให้ระดับเซียนโชว์ก่อน
이게
우리 한번 시범을 보여주셔야 될 것 같아요.
มินยกชี
네.
กระสุนนี้ไม่กระจาย
오케이, 오케이. 아, 이게
เนี่ยตรงเส้นตรงเส้นกระสุนนี้ไม่กระจาย
이거는 한 방이에요. 총알 하나밖에 없어요.
네, 이거 보통 이거는 가스총이잖아요. 공기로 쏘는 거기 때문에
ข้างในค่ะเหมือนมันจะมีลม
잘 들으셔야 됩니다, 뒤에 분 들.
ทุกคนต้องฟังดีๆนะคะ
보통 표적보다 살짝 위를 조준하세요.
คือถ้าสมมติว่ามีเป้าอะค่ะ เราต้องเอาปืนนะคะชี้ไปตรงที่สูงกว่าเป้านิดนึง
네.
ไอ้นี่คือเทคนิค
네, 테 크닉
네, 이게 하 나 의 팁이 고요.
스 킬 이 죠.
그 다음에 보통 한 눈을 감고 쏘거든요.
네. 네.
근데 처음에만 조준할 때만 한 눈은 감고
네.
쏠 때는 양쪽 다 뜨고 쏘세요.
네. เขาบอกว่าเวลาทุกคนจะยิงปืนนะคะเขาจะชอบปิดตาข้างหนึ่งเพื่อที่จะดูถูกไหมคะ
ซึ่งมันควรทำไหม
เขาบอกว่าควรทำตอนแรกแต่ถ้าเพราะว่าเซตแล้วลืมตาสองข้างดูได้เลย
เดี๋ยว อ่ะนี่จะยิงยังจะยิงยัง
지금 한번 보여주실 건가요?
โอเค
오케이 ให้ดูค่ะ
กระสุนไม่กระจายนะ
이거 총알 한 방이에요.한 알.
เนี่ย First fan meeting เลยนะ
여기 첫 팬미팅입니다.
โอเค มินยอกชี อันนี้คือทำให้ดูว่าผิดทำยังไง
이거 는 잘못된 거죠.
네.
이렇 게 하면 안 되는 거
อันนี้คือ ผิด
아 니, 저도 이거 처음 쏘는 거기 때문에 감을 익혀야 되거든요.
죠. เขา
네. 바로 지금 바로 맞출 수 있습니다.
บอกว่าเอาใหม่ครั้งหนึ่งค่ะ ขออีกครั้งหนึ่ง
ใช่ เมื่อกี้คือให้ดูว่าไอ้นี่คือยิงไม่โดนเป็นอย่างนี้
이거 는 안 맞을 수 있다. 이렇게 하면.
อันนี้ต้องโดนแล้วนะมินยอก
네. 이번에는 맞출 수 있죠?
제가 공기총을 이게 가스총을 많이 쏴봤는데 살짝 위를 조준하라고 했잖아요.
네.
조금만 올리세요.
조금만, 조 금 만.
<laughs> 생 각보다 세네요.
เขาบอกว่าอย่าเยอะนะคะ ที่เขาบอกว่าชี้ขึ้นเป้านิดนึงอะค่ะ ไม่ต้องเยอะมากแค่นิดเดียวพอ
อ๋อเมื่อกี้เยอะไปโอเคเมื่อกี้เยอะไป
네
มินยอกชี อ้าว อันนี้น้อยไป อันนี้น้อย
이거는 너무 위로 안 올렸나 봐요.
มินยอกชีเมื่อกี้ตรงนี้คือเราเผื่อข้างบนเยอะไปใช่ไหม
그쵸? 너무 올렸죠?
เด
제가 장전을 하겠습니다.
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาทำใหม่ เขาขอทำเอง
เดมินยอกชี มินยอกชี เวลาน้อยมากโอเค
시 간이 없잖아요.
มินเมื่อกี้ มินยอก ห้ามใช้อารมณ์บอกเขาห้ามใช้อารมณ์
기분 화내면 안 돼요.
오케이, last. 오케이, last.
ขอสุดท้ายขอสุดท้าย
หายใจลึกๆหายใจลึกๆ
깊게 숨 쉬고 깊게 숨 쉬고
제가 더 잘 쏴요.
เด้
เขาบอกว่ายิงไป
เด้ อ้าวโอ้ยตรงนี้แล้วเนี่ยตรงนี้แล้วเนี่ยตรงนี้แล้วเนี่ย ตรงนี้แล้วเนี่ย
아니, 제가 맞추면 아니, 죄송합니다.
เขาบอกขอโทษขอโทษ
ไม่บอกเลยว่าปืนอัดลมงานวัดของเมืองไทยปราบเซียนมาเยอะแล้ว
지금 이게 태국 약간 행사에서 많이 쓴대요. 그냥 놀이공원 같은 데 가면
เน่
만만하게 안
มินยอกต้องให้คนในพื้นที่ครับผม
태국 사람들은 잘할 수 있어요. 태국 사람들. เดี๋ยวคุณมินฮยอกบอกว่าคุณมินฮยอกเขาช่วยใส่กระสุนให้ใหม่นะคะ
น้องๆครับตอนนี้เนื่องจากว่าเดี๋ยวเรากลัวว่ามันจะเกินเวลาไปเยอะเราจะให้น้องคนละ3นัดนะคนละ3นัดนะครับโอเค เอาละครับ
일단 눈 하나는 감고
ต้องปิดตาข้างหนึ่งก่อนตอนแรก
ข้างหนึ่ง
아니, 그쪽 눈 감으면 안 돼요.
ฝั่งนู้นปิดฝั่งนี้ฝั่งนี้ปิดตาลืมตาฝั่งนี้ปิดตาฝั่งนู้น
아, 그 양쪽 다, 아, 그러니까 편하신 대 로.
โอเคไม่เป็นไรถ้าปิดถ้าทำไม่เป็น
오 케이, Welcome.
โอเคเชิญ
คน นี่คือคนในพื้นที่
아, 좀 앞 으로 나오셔도 되고.
มาหน้าอีกมาหน้าอีก
오케이, 오케이, 오케이. Good.
มินยอกดู
오케이, 오케이, 오케이.
นัดที่สองครับ
몇 번이죠? 5번? 아, 3번.
สามครั้งนะคะ
เด้
เชิญ
นัดสุดท้าย อย่าเสียชื่อนะ
어떻게 제가 알려주는 방법으로 해볼래요?
เขาบอกยังไงครับเดี๋ยวเขาสอนให้ใหม่
무서운 거 아니죠?
ไม่กลัวใช่ไหมคะ안 무 서 워
오 케이, 오 케이. 조금 더 올리 고.
เอาขึ้นนิดนึง
오케이.
เอาใกล้ๆโอเค
오케이, Good. 오케이. 오케이. Fire!
ยิง
아.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
괜찮 아요
아깝다고. 잘했 어.
ไม่เป็นไรเสียดายนิดนึง
มานี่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 ที่รักมานี่โอเคคนต่อไป ยืนรอตรงนี้ก่อน เคยไปงานวัดใช่ไหมครับ สบาย
자, 어떤 직접 쏘시겠어요? 아니면 제 설명을
อยากยิงเองหรือว่าอยากให้เขาสอนให้ 가르쳐 주시 래 요.
아, 오 케이.
ถ้าพี่ตอบว่าจะยิงไงผมจะโกรธมากถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
หลังนิดนึงค่ะ
โอเค พร้อมครับ โอเคจับอย่างนี้นะ โอเค
ใกล้ๆจะได้เห็นเป้าดีๆ
ไม่เคยยิง ไม่เคยยิงมาก่อน พร้อมครับ นัดที่สองครับ พี่จะดีใจทำไมไม่โดน นัดที่สองครับ มีสามนัดนะ โอเคนี้ก็โอเคแล้วเหรอครับผม อ๋อโอเค
약간 밑으로 쏘세요. 밑으로.
เขาบอกว่ายิงต่ำมานิดนึง
โอเคยิงต่ำมานิดนึง ยิงต่ำกว่าเมื่อกี้นะครับ พี่จำเมื่อกี้ได้ไหมจำไม่ได้โอเค ก็เนี่ยพี่ก็เล็งไปที่หัวใจนะโอเค สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
마지막 하 나.
조금만 밑에. 조금만 밑에.
เขาบอกว่าล่างนิดนึง ลงมาล่างนิดนึง
ปรับองศาลงมาข้างล่างอีกสักนิดหนึ่ง พร้อมฮะ ยิง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
괜 찮습니 다.
이게 제가 못 맞춰서 팬분들이 못 맞추는 것 같아요.
เนี่ย
เขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาว่ายิงไม่ได้ทุกคนก็เลยยิงไม่โดนหรือเปล่า
คนที่สามครับ อ๋อใช่ใช่ใช่เป็นการถนอมน้ำใจเอ้ยไม่ต้องพูดนะเดี๋ยวก่อน <laughs> อย่ายิงโดนนะอย่ายิงโดนนะ เด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ถือว่าไม่ได้เพราะหัวใจไม่ตกพลาดมาก
하 트가 안 떨어져서 아니라는데요?
에이, 우리 맞춘 걸로.
อันนี้แต่ว่ายังไงก็ยิงโดน
โดนโอเคโดนเชิญครับเชิญครับ
네, 맞아 요.
자, 이제 맞출 수 있습니다.
โอเคทำได้ทุกคนทำได้
โอเค เอาให้โดนก็พอให้โดนก็พอ นัดที่สองครับมา ต่อเลยครับ โอเค นัดที่สามครับมา สู้ๆนะ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาสามคนแล้วเหลือคนสุดท้าย
네. 마 지막 한 분.
หนูฟังนะครับถ้าหนูชนะ ถ้าพี่ยิงโดนนะครับ พี่จะได้ของรางวัลสุดพิเศษมากๆแต่ถ้าเกิดพี่ยิงไม่โดนนะครับ ทุกคนก็จะได้ของรางวัลปลอบใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นอยากให้โดนนะครับ
꼭 이기셨으면 좋겠다 고.
โอเค เอาช่วยโอเคช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอเค
가르쳐 달라고.
เดี๋ยวช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอเค โอเค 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 เราได้ผู้ชนะเรียบร้อยแล้วอะไรนะสามลูกพี่ไม่ต้องแล้วพี่ได้ moment ดีๆพี่จะเอาทำไมสามลูก
세 번 이잖아, 세 번이잖아. 안 해도 돼요. 지금 벌써 이긴 거라고.
คนชนะของเรานะครับจะได้ถ่ายรูปแบบ
와.
인스탁ค่ะ
อินสตากับมิน กับน้องมินของเรานะครับ
아,
ถ่ายรูปด้วยกันกับปืน
ถ่ายรูปด้วยกันเอามาไหนไหนกล้องอินสตาอยู่ไหนฮะ
กล้อง Instax ค่ะ
กล้องอินสตาอยู่ไหนครับมาเลยอยู่นี่นะครับ
인 스탁으로 찍을게요.
โอเค ดีใจด้วยนะครับและที่เหลือครับมารับโปสเตอร์ที่เหลือมารับโปสเตอร์ ที่เหลือมารับโปสเตอร์
나머지는 포스 터
อ่ะ รับรูปก่อนมารับรูปก่อนมารับรูปก่อน อ่ะรับรูปรับรูปรับรูป ขอบคุณครับอะไรนะอ่ะโอเคอ่ะแล้วคนนี้ได้โปสเตอร์ไหม
ได้
อ่ะได้ด้วยได้ด้วยนะครับ อ่ะยังจะออกทีวีอีกโอเค
ขอบคุณค่ะ
พี่นี่เก็บทุกเม็ดจริงๆเชิญครับผม ฮะ โปสเตอร์ครับผมมา ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ เอาล่ะ
아, 당황했어, 지금.
เหนื่อยหรือยังครับมินยอกถามจริง
힘드 세요?
살짝 덥네요. 아.
ร้อนนิดนึงค่ะ
ร้อนนิดนึงสนุกไหมครับวันนี้เจอ Voice ไทย
재밌나요?
재밌, <laughs> 마지막 분이 one shot one kill을 하셔갖고 제가 좀 민망하네요.
เขาบอกว่าสนุกมากแต่เมื่อกี้ตอนสุดท้ายแบบยิงปึ้งเมื่อกี้ตกใจนิดนึงค่ะ
<laughs> 이렇게 어디 맞추라고 말씀드리러 가는 순간 쏴갖고 놀랐어 요.
พอดีเมื่อกี้เขากำลังจะเดินไปจะชี้ให้ว่ายิงตรงนี้นะแต่อยู่ดีๆปั้งมาเลยยิงได้เขาเลยตกใจ
แต่โดนด้วย
근데 맞췄잖아요
제가 걸어가고 있는 중이어서 깜짝 놀랐어요.
เขาบอกว่าเขากำลังเดินไปก็เลยตกใจ
อ๋อกำลังเดินไปแล้วก็ยิงไปเลยปืนมันลั่น ไม่แต่ว่าแน่นอนที่สุดนะครับเรื่องของการแสดงเนี่ยเราก็เป็นกำลังใจให้กับ โอเคเข้าใจไหมดู
네, 잘 했어.
네.